พระลักษณวงศ์ ดันด้นตามหาความรัก
ไป โอ้โห นี่ถอยไปนะเราจะไปบอกความจริงองค์เหนือหัว พาไม่ได้เป็นคนทำซะหน่อยเราทำเอง
เจ้าแหละถอยไป ไม่ได้ตายก็บุญเท่าไหร่แล้วยังจะมาปากมากอีกอยู่เงียบๆไปเองอะ
ทำไมพูดแบบนี้ล่ะ เดี๋ยวนะ ทั้งหมดเป็นแผนพวกเจ้าใช่ไหม ใช่ ต้องใช่แน่ๆทั้งตุ๊กแกทั้งพื้นลื่นๆทั้งหมดเป็นฝีมือพวกเจ้าใช่ไหม
อย่ามาใส่ความกันมั่วๆนะ หมิ่นพวกเราก็ไม่ต่างจากหมิ่นพระธิดาระวังปากด้วย
ไปเลยรีบไป ไป ไปเลย
ลักษณะวงศ์ ในฐานะที่เจ้าได้ถูกแต่งตั้งให้เป็นกษัตริย์แห่งเมืองนี้ เจ้าจะลงโทษพราหมณ์ผู้นี้ยังไง
อุ้ย เสด็จพ่อเพคะ แล้วถ้าปกติเนี่ย โทษคืออะไรเหรอเพคะ
ประหารชีวิต
ว้าย
ว่ายังไงลักษณะวงศ์ พ่อขอพูดตรงๆเลยแล้วกันนะ ทุกคนในที่นี้ต่างก็รู้ดี ว่าพราหมณ์ผู้นี้เป็นคนสนิทของเจ้าแล้วถ้าหากเจ้าลดโทษให้กับพราหมณ์เกสร เพียงเพราะว่าเป็นคนโปรดของเจ้า ความน่าเชื่อถือในการปกครองบ้านเมือง ก็จะไม่เหลือ
ขอเดชะ ใช่แล้วพระเจ้าค่ะ ทุกวันนี้ไม่รู้ว่าพระองค์จะทรงรู้หรือเปล่า มีการพูดกันหนาหูว่าพระองค์ทรงชอบพราหมณ์เกสรแบบคนรัก
ไม่จริงสักหน่อย เจ้าพี่เพคะ ทรงตอบไปสิเพคะว่าไม่เป็นความจริง
ไม่จริง
ถึงพระองค์จะทรงพูดเช่นนั้น แต่หากพระองค์ลดโทษให้กับพราหมณ์เกสรคำว่าไม่จริงของพระองค์ก็คงจะหามีน้ำหนักไม่ การผิดคำพูดมันทำให้เสื่อมเสียพระอิสริยยศ กลายเป็นที่ครหาว่ากษัตริย์แห่งเมืองยุบล ทรงชอบผู้ชาย
เราไม่ได้ชอบ
เจ้าพี่ ถ้าไม่ได้ทรงชอบก็ทรงมีพระกระแสรับสั่งมาสิเพคะ ทุกคนรอฟังอยู่นะเพคะ เจ้าพี่ เจ้าพี่เพคะ เจ้าพี่
ก็ได้ เราจะทำให้ทุกคนดู และอย่าเข้าใจเราผิดอีก นับจากนี้3 วัน ถ้าพราหมณ์ไม่สามารถสมานเทวรูปกลับคืนมาเหมือนเดิมได้ ก็ลงโทษตามอาญาประหารพราหมณ์ไปเลย
รับด้วยเกล้าพระเจ้าค่ะ หมื่นทรงยศ ครับ จับพราหมณ์เกสรไว้ไปขังเพื่อรอเวลา รับ ลุก ไป
น้องลักษณวงศ์ทำไมถึงสั่งไปแบบนั้นล่ะแล้วถ้าพราหมณ์ถูกประหารไปจริงๆน้องจะทำยังไง
ที่เราสั่งไปแบบนั้น เพราะว่าเรารู้ว่ายังไงภายในอีก3 วันน่ะ เราต้องหาวิธีสมานเทวรูปนั้นให้จงได้
แล้วพราหมณ์ก็จะรู้แผนกับน้องด้วยไหมเนี่ยป่านนี้เสียใจแย่แล้วมั้ง
เดี๋ยวเราจะไปบอก พราหมณ์จะได้รออย่างสบายใจ
จะเสด็จไปไหนเลยพระเจ้าค่ะ ถ้าคิดจะเสด็จไปหาพราหมณ์เกสรก็ทรงล้มเลิกความคิดไปได้เลย และขอพระองค์ทรงประทับอยู่ที่ตำหนักของพระองค์ทั้ง3 วันนี้ด้วยพระเจ้าค่ะ และแน่นอนว่าจะมีคนคอยเฝ้าพระองค์อยู่ตลอดไม่ว่าพระองค์จะทำอะไรจะขยับตัวไปไหน พวกเราก็จะรู้หมด เชิญพระเจ้าค่ะ
ในที่สุดก็มีวันนี้สักทีนะคุณเท้า วันที่เหลือแค่เรากับเจ้าพี่แค่สองคน ไม่ต้องมีไอ้หน้าด้านคนไหนเข้ามายุ่งอีก
ดูท่ามันอยากจะได้พระโอรสมากเลยนะเพคะ ถึงขนาดลงทุนแต่งกายเป็นนางรำคงอยากจะให้พระโอรสมองตัวเองเป็นผู้หญิงละมัง
ถึงจะผิดแผนไปหน่อย แต่สุดท้ายมันก็แพ้ภัยตัวเอง สมน้ำหน้า พี่บัวตูมบัวบานเป็นไงบ้างนางเมาส์น่ะ
ดูเหมือนมันจะไม่ยอมเพคะ
เอาสิ เราก็ไม่ยอมเหมือนกัน
เป็นอะไรนางเมา ยังไม่คืนดีกับพ่อพามอีกเหรอ
แม่พ่อมิ่งล่ะ
ขอเอาไปล่าสัตว์ในป่ากับเพื่อนที่ต่างเมืองป่านี้ยังไม่กลับมาเลยแล้วเอ็งถามทำไมอะฮะ
แม่เมาจะเปิดโปงพระธิดายี่สุนและเราก็หนีออกจากเมืองนี้กัน
เปิดโปงอะไรของเอง
ก็เอามาปะติดปะต่อเรื่องราวแล้วเมาก็ได้รู้ว่าเราเชื่อใจคนผิดมาตลอดแม่เบื้องหลังต้องมาจากพระธิดายี่สุนแน่ๆอันนี้ยิ่งชัดเจนที่พระธิดายี่สุนน่ะบอกพระธิดาทัดโกสุมว่าพราหมณ์ใช้ประคำเล่นของใส่พระโอรสลักษณวงศ์ มันเป็นไปไม่ได้เลยแม่เพราะประคำเส้นนั้นเป็นของพระอาจารย์และพระธิดาก็ทรงรู้เรื่องนี้ดีไหนจะยาพิษไหนจะที่อยู่ๆก็ให้พราหมณ์ไปเช็ดเทวรูปศักดิ์สิทธิ์นั่นอีกทั้งๆที่ไม่ใช่หน้าที่ของพราหมณ์แม่ พระธิดายี่สุนจะฆ่าพราหมณ์เกสร
โอ้ยใจเย็นๆก่อนเถอะเอ็งเอาความมั่นหน้ามั่นโหนกมาจากไหนกันเนี่ย
เมารู้ทุกอย่างแล้วแม่ พราหมณ์เกสรก็คือทิพย์เกสรคนรักเก่าของพระโอรสลักษณวงศ์
ฮะ แปลว่าพราหมณ์เป็นผู้หญิงเหรอ แล้วเอ็งจะไปทำอะไรพระธิดาได้ใครจะไปเชื่อเอง แม่ว่า เราหนีไปจากที่นี่ดีกว่าอย่าไปยุ่งเลยเรื่องนี้ เดี๋ยวได้ตายกันทั้งบ้านหรอก
ไม่แม่เมาจะไม่หนีจนกว่าจะช่วยพราหมณ์เกสรได้ คนที่จะเชื่อเราก็คือพระธิดาทัดโกสุมคนที่โดนหลอกจนกลายเป็นแพะรับบาปอยู่ตอนนี้
จะไปฟ้องใครเหรอจ๊ะ บอกแล้วใช่ไหมให้อยู่เงียบๆช่วยไม่ได้นะ
ทหาร
ดาวสวยดีนะ เดี๋ยวเมื่อไหร่จะเลิกลืมตัวกระโดดกอดเราสักทีแต่อ่างเราอยู่นั่นแหละครั้งหน้าจะกอดคืนแล้วน่าจะได้รู้สึกบ้าง ดูดิ นี่เจ้าเริ่มมีน้ำตาคลอหน่อยๆแล้วหรือเปล่านะ
ปากดี
เอ้ยเจ้าว่าเราปากดี เคยลองแล้วเหรอ อุ้ยตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไร เฮ้ยกิ้งกือยักษ์ เฮ้ย
นี่
เฮ้ย
ยักษ์บ้าอะไรกว่ากิ้งกือเนี่ย
ไง คิดถึงผู้หญิงคนนั้นเหมือนกันเหรอ นางไม่อยู่แล้วล่ะ เจ้าไม่ต้องแวะมาดูแล้วกลับบ้านจะไปเหอะ เราก็จะกลับเหมือนกัน ท้องฟ้าสวยดีนะ อย่าเข้าใจผิดล่ะ แค่ลมเข้าตาเฉยๆหรอก
นี่ ถ้าคิดถึงเขามากก็ไปหาเขาเลยสิ จะได้ไม่ต้องมานั่งคุยกับเจ้ากิ้งกือเนี่ย
เสด็จพ่อ ได้ยินหมดเลยเหรอพระเจ้าค่ะ
<laughs> ถึงพ่อไม่ได้ยินพ่อก็รู้ว่าเจ้าคิดยังไงกับทัดโกสุม <coughs> พ่อนะ ดูออกตั้งแต่แรกแล้ว เจ้าปกปิดพ่อไม่ได้หรอก
เสด็จพ่อ ลูกสับสน
ไม่เห็นต้องสับสนเลย อาการของเจ้ามันชัดขนาดนี้ ยอมรับหัวใจของตัวเองเถอะนะไม่รู้จะฝืนไปทำไม
แล้ว ถ้านางปฏิเสธลูกเหรอพระเจ้าค่ะ ก่อนจากกันลูกก็ทำไม่ดีกับนางไว้ตั้งเยอะ ไหนนางจะอคติกับยักษ์อย่างพวกเราอีก ลูกไม่รู้จะไปให้เสียใจเล่นทำไม
คิดกลับกัน ถ้านาง ชอบลูกเหมือนกันล่ะฮะ จะปล่อยให้นางหายจากไปแบบนี้เหรอ ถ้าไม่ลองมันก็ไม่รู้หรอกนะ ถ้าเจ้าบอกไปมันก็ยังมีโอกาส แต่ถ้าเจ้าปล่อยไว้แบบนี้ มันก็ไม่มีโอกาสเลย คิดเอานะลูกเจ้าโตแล้ว
เครียดเพราะออกจากตำหนักไม่ได้เหรอน้องลักษณวงศ์
เปล่าหรอกพี่ม้า แค่นี้นะเราหนีออกไปได้อยู่แล้ว เราแค่กำลังคิดว่าจะช่วยพามยังไง ให้คนไม่รู้ว่าเราช่วย
ถ้าไม่ได้ชอบพราหมณ์ก็ไม่เห็นจะต้องสนใจคำครหานั่นเลยที่น้องเป็นแบบนี้ก็เพราะไม่อยากจะยอมรับตัวเองเหมือนกันว่าชอบพราหมณ์เขาให้แล้ว
พี่ม้า
แม่เศร้าเล่นนิดเดียวเองต้องทำหน้าดุด้วย พี่หมาไปก่อนดีกว่า
พี่ลักษณวงศ์
ทัดโกสุม
อยู่นี่เอง
ทัดโกสุม พี่คิดว่า
คิดว่าน้องกลับพาราณสีไปแล้วใช่ไหมเพคะ ผิดหวังหรือว่าดีใจ
โอ้ น้องพูดแบบนี้ทำไม พี่เองก็ต้องดีใจสิ พี่ขอโทษนะพอดีพี่น่ะมีเรื่องเครียดที่นี่เลยไม่ได้ออกตามหาน้อง แล้วน้องไปอยู่ที่ไหนมา
อยู่ แถวนี้แหละเพคะไม่ใกล้ไม่ไกล
พี่ขอโทษนะ ที่พี่พูดแรงใส่น้องแบบนั้น หายโกรธพี่หรือยัง
หายแล้วเพคะ น้องก็ต้องขอโทษเสด็จพี่เช่นกัน
โกสุม เจ้าทำแบบนี้ทำไม
สะใจจริงๆ
นางยักษ์อับสร นี่เจ้าทำอะไรน้องเหรอ น้องเราอยู่ที่ไหน
เป็นห่วงตัวเองก่อนเถอะ
นางยักษ์คลั่ง หน่อยทำน้องข้าเหรออย่างนี้ต้องเจอท่าไม้ตายป่าท่าเมฆาฟ้าวับ
พี่ม้า
ม้าอย่างเองจะสู้ยักษ์อย่างข้างั้นเหรอ พี่ม้า ตายได้สักทีนะ ไอ้ลักษณวงศ์ กลิ่นคาวเลือดนี่มัน หอมหวานจริงๆ
พระโรส พระโรสข้าพุทธเจ้าได้ยินเสียงอะเกิดอะไรขึ้นพระเจ้าค่ะ ขออนุญาตเข้าไปนะพระเจ้าค่ะ พระโรส พระโรส ทหาร พระโรสทหาร ตามหมอหลวงเร็ว พระโรส
รัศมี เจ้าว่าเสด็จพี่ลักษณวงศ์จะยอมขอโทษเสด็จแม่หรือเปล่า แล้วจะเป็นไปได้ไหม ถ้าจะปรับความเข้าใจกัน ดีกัน แล้วก็กลับมาอยู่กันเหมือนเดิม
โอ้ พระธิดาทัศโกสุม ทั้งโลกสวยจริงๆนะเพคะ แต่มันคงเป็นไปไม่ได้
ทำไมจะเป็นไปไม่ได้
รัศมี เจ้าแปลงร่างเป็นสัตว์ แล้วไปสอดแนมให้ข้าสิ ว่าไอ้ลักษณะวงศ์นั่นมันตายหรือยัง แต่ว่าโดนเข้าจุดสำคัญแบบนั้นไม่น่ารอดหรอก
เสด็จแม่ว่ายังไงนะเพคะ พี่ลักษณวงศ์ตาย หมายความว่ายังไง
พอดีว่า มีเรื่องเข้าใจผิดกันนิดหน่อย ลักษณะวงศ์มันพยายามจะฆ่าแม่แต่ว่าแม่ไหวตัวทัน ลักษณะวงศ์มันก็เลยตายแทน ทัดโกสุมลูกดีใจใช่ไหม
ไม่จริง เสด็จพี่ลักษณวงศ์ยังไม่ตายเสด็จพี่ลักษณวงศ์ เสด็จพี่ลักษณวงศ์ตายแล้วเหรอ
อ๋อ ร้องไห้ทำไมคนดีของแม่ เดี๋ยวหลังจากนี้ เราก็ได้กลับมาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่ลูกกันแล้วนะ แม่จะกลับเป็นไล่นางสุวรรณอัมพาให้มันออกไป แล้วเราก็จะกลับพาราณสีด้วยกันนะลูก
ไม่ ลูกไม่ได้อยากให้ใครตาย ลูกรักพี่ลักษณวงศ์ลูกรักเสด็จแม่สุวรรณภาลูกจะไม่ยอมให้ใครไปไหนทั้งนั้น
ไปไหน
ลูกจะไม่ช่วยเสด็จพี่ลักษณวงศ์
ไม่ เอ็งไปไหนไม่ได้ เอ็งเป็นลูกข้า เอ็งต้องอยู่กับข้า จะร้องไห้โวกเวกเสียงดังไปถึงไหน ทำตัวน่ารำคาญเหมือนตอนเด็กไม่มีผิด รัศมี ไปหาเชือกมามัดมันไว้ ข้าจะเอามันไว้เป็นตัวต่อรองกับเสด็จ
เสด็จแม่ทำกับลูกแบบนี้ได้ยังไงอะ ไม่เสด็จพี่ลักษณวงศ์เสด็จพี่
ช่วยด้วยเสด็จแม่ เสด็จแม่ใจหาย มันเกิดอะไรขึ้น มันเป็นแบบนี้ไปได้ยังไงเหมือนวชิรา
ข้าพุทธเจ้าก็ไม่ทราบเหมือนกันพระเจ้าค่ะ ได้ยินเสียงเอะอะ พอข้าพุทธเจ้าเข้ามาพระโอรสก็ทรงเป็นแบบนี้แล้วพระเจ้าค่ะ
นี่เท่ากับว่า ลักษณะวงโดนลอบฆ่าสินะ
ใคร กัน
หมอหลวง ลูกเขยแล้วเป็นยังไงบ้าง
ปลอดภัยดีใช่ไหม พรุ่งนี้ก็จะฟื้นแล้วใช่ไหมจ๊ะ
ขอเดชะพระอาญาไม่พ้นเกล้าข้าพุทธเจ้าขอกราบทูลตามตรง ข้าพุทธเจ้าพยายามรักษาสุดความสามารถแล้วแต่เนื่องด้วยพระโลหิตไหลออกมามากเกินไป ขอประทานอภัยที่ต้องทูลว่า พระองค์ จะทรงกลายเป็นเจ้าชายนิทรา และไม่ทรงฟื้นขึ้นมาอีกแล้วพระเจ้าค่ะ
ไม่จริง เจ้าพี่
เทวรูปกลับเป็นปกติแล้วออกมา
ใครเป็นคนช่วยเราเอาไว้อย่างนั้นเหรอ
คราวนี้ไม่มีไอ้ลักษณะวงคุ้มกันแล้วจะเอาตัวรอดกันยังไง มานี่เลยนะน่าสวัสดี มานี่
มีสายเลือดยักษ์ไม่เห็นจะน่าเสียใจตรงไหนดูอย่างเราสิหล่อจะตาย
ถ้าไม่มีท่านเราคงโดนประหารไปแล้ว
ความดีความชอบนั้นให้เราบ้างไม่ได้เลยเหรอ
หม่อมฉันก็จะไปจากที่นี่อยู่แล้ว
เดี๋ยวก่อน ช่วยเราหน่อยนะให้เจ้าพี่ไม่ออกมาตามหาเจ้า เจ้าก็คงจะรู้จักนิสัยของเจ้าพี่ดี
พระลักษณวงศ์ ดันด้นตามหาความรัก
จะขอสัญญาต่อฟ้าดิน ข้าจะไปตามหัวใจข้าคืนจะกี่ชีวาราตรีจะยับยืน ผีสางยงยักษ์หน้าคนทันข้าไม่เคยหวั่นพลันพรึง จะรบล้างพรานมันให้ดับดิ้น ให้สิ้นไป ใครที่ขโมยความรักของข้าไป ลักษณวงศ์ทรงบุญญา